สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาถึงแล้วครับเนี่ย เสี่ยแชมป์รับจบครับ แชมป์รับจบ เราอยู่ดงนี่ ก็สาหัสเหมือนกันครับ กว่าจะเอาออกได้ โอ้โห เหนื่อยเลยครับ ก็โชคดีครับที่ว่า ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำข้าวโพดทำอะไรครับ แต่ว่า ก็โชคดีนะที่พี่เชษฐ์ทำแบบจับน็อตให้เนี่ย เป็นน็อตเป็นหน้าแป้นอะ ไม่งั้นน่ะซวยเลยครับ ก็ต้องผ่าออกยาก เนี่ย เจียเอาเรื่องเหมือนกันครับ ใช้เวลาอยู่ 3 ชั่วโมง กว่าจะเอาออกได้ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ เอาว่าแค่นี้นะ เกือบแสนนะครับเนี่ย เฉพาะชุดคอเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะแสนแล้วมั้ง จอดนานจนเกลือขึ้นครับ บิ๊กไบค์จนเป็นหมันแล้ว ไม่ได้วิ่งมาครึ่งเดือนแล้ว 20 วันแล้วเนี่ย เสี่ยแชมป์รับจบครับ เจอวัยรุ่นสร้างตัว เดี๋ยวช่างใหญ่จัดให้ครับ ช้าง ลุงช้าง เขามีแต่ช้างเลยครับ ช้าง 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 เดี๋ยวเสี่ยแชมป์รับจบครับ 700 คันใหม่ครับ เตี้ยเหมือนกันครับ แท่นเตี้ย ใครมียาง 245 ครับ มาบริจาคเลยนะครับ ยางหลัง โล้นหมดเหรอ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็จะเอาลงหา ใครรู้น้ำหนักมันบ้างครับเนี่ย หนักไหมเนี่ย หัวบิดเนี่ย เดี๋ยวช่างนุ่มจัดให้ครับ